สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุเดือนละ 2,000 บาทมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ซึ่งสำหรับโครงการนี้จะเป็นโครงการใหม่ของทางภาครัฐ ที่มีการเปิดโอกาสให้กับบุคคลที่มีความพร้อมในการที่จะรับผู้สูงอายุที่ยากจนไว้ในอุปถัมภ์นะคะ โดยจะมีการเปิดรับลงทะเบียน เพื่อที่จะรับเงินสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าร่วมโครงการ ก็จะได้รับเป็นรายเดือนเดือนละ 2,000 บาทตลอดชีพนะคะ และถ้าหากว่ามีเหตุจำเป็นหรือว่าเหมาะสมก็อาจจะได้รับอยู่ที่สูงสุด 3,000 บาท ซึ่งโครงการนี้ถ้าหากว่าใครที่มีความสนใจที่จะอุปถัมภ์ผู้สูงอายุเราก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในแต่ละจังหวัดได้ แต่สำหรับโครงการนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถได้รับเงินเดือนละ 2,000 บาท หรือว่า 3,000 บาทได้ จะต้องมีการไปลงทะเบียนก่อน แล้วก็เดี๋ยวทางพม.เขาก็จะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าเราเหมาะที่จะเข้าร่วมโครงการนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งสำหรับรายละเอียดของผู้ที่ขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ก็จะต้องมีคุณสมบัตินั่นก็คือ 1 มีสัญชาติไทย 2 จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ หรือว่าผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ซึ่งมีความพร้อมแล้วก็ศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุ ก็อาจจะได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการเป็นรายๆไปนะคะ3 จะต้องมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งและอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกับผู้สูงอายุ 4 จะต้องได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวว่ามีความพร้อมในการคุ้มครองผู้สูงอายุและ 5 จะต้องไม่เป็นผู้ต้องหาว่ากระทำผิดอาญาและอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนหรืออยู่ระหว่างพิจารณาของคดีอาญา เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ต้องการเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ดูแลผู้สูงอายุที่ยากจนเพื่อที่จะรับเงินรายเดือนเดือนละ 2,000 บาท หรือว่าสูงสุดถึง 3,000 บาทก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่กรุงเทพมหานครหรือว่าจะอยู่ต่างจังหวัดก็ลองติดต่อสอบถามได้เลย เพราะว่าจะเริ่มกันในเดือนพฤษภาคม 2567 นี้แล้วนะคะ ส่วนเรื่องที่2ที่จะมาแจ้งข่าวให้รับทราบนะคะ นั่นก็คือเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะมีการโอนเงินคงค้างคืนให้นะคะ แต่ตรงนี้หลายๆคนก็สอบถามมาว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหายไปแล้วทำยังไง ตรงนี้ไม่มีปัญหานะคะ ขอแค่ว่าเราอยู่ในกลุ่มผู้ที่เคยได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิม นั่นก็หมายความว่าเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นแรกเลยนะคะ ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการที่ไปรูดซื้อสินค้าหรือว่าไปกดเงินสด ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็มีการแจ้งข่าวสารสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะคะ ก็คืออย่างที่แจ้งค่ะ กลุ่มใหม่เนี่ยจะใช้บัตรประชาชนแทนแต่กลุ่มเก่าจะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการทำธุรกรรมต่างๆนะคะถ้าหากว่าเราเคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็หมายความว่าถ้าหากเรามีเงินคงค้างทางภาครัฐเขาก็จะมีการโอนเงินในส่วนนี้คืนให้นะคะเนื่องจากว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าเขาจะมีเงินโอนเข้าให้2ส่วนจะไม่เหมือนกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนแทนนั่นก็คือตอนนั้นเนี่ยจะรับเงินในส่วนแรกก็คือเป็นเงินที่ใช้เดือนต่อเดือนไม่สามารถสะสมได้ก็คือเงินที่เราใช้รูดซื้อสินค้าซื้อแก๊สหุงต้มรวมถึงค่ารถค่าเดินทางตรงนี้เนี่ยไม่สามารถสะสมได้ต้องใช้เดือนต่อเดือนแต่ทีนี้สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่าเขาจะมีอีกวงเงินหนึ่งนะคะที่เราเรียกกันว่า e-money ซึ่งวงเงินนี้จะสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้และถ้าหากว่าเรายังไม่ได้กดออกมาก็หมายความว่ามันสามารถที่จะสะสมไว้ได้นะคะซึ่งในสมัยก่อนๆนั้นเนี่ย มีการเติมเงินเข้าให้เรื่อยๆจากทางภาครัฐนะคะตามโอกาสพิเศษต่างๆเช่นเป็นเงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุหรือว่าเงินเพิ่มพิเศษช่วงที่มีสถานการณ์โควิดนะคะแต่พอเปลี่ยนมาเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนแทนเขาก็ยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าไปโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะก็หมายความว่าคนกลุ่มเดิมที่เคยใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็ถูกยกเลิกไปแล้วเปลี่ยนมาใช้เป็นบัตรประชาชนแทนแต่ทีนี้ก็ยังมีหลายๆคนนะคะที่อาจจะมีวงเงินเหล่านี้คงค้างอยู่ในบัตรเนื่องจากว่าบางคนอาจจะยังใช้ไม่หมดหรือบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่ามีเงินโอนเข้ามาเพราะว่าอย่างคนเฒ่าคนแก่อยู่ต่างจังหวัดเนาะบางทีทางภาครัฐเขาโอนเงินเข้ามานะคะก็ไม่ได้ไปตรวจสอบก็มีเงินคงค้างอยู่ในนั้นเนี่ยหลายพันบาทเลยนะคะทีนี้ตอนนี้เนี่ยเขามีการแจ้งมาอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ในช่วงแรกที่มีการเปลี่ยนเนาะให้เราไปกดเงินสดออกมาแต่ทีนี้บางคนเนี่ยที่ไม่รู้หรือว่ายังไม่ได้กดเงินสดออกมาบางคนอาจจะเหลือเงินในนั้นไม่ถึง100บาทก็ได้เพราะว่ามันเป็นเหมือนการกด ATM อะเนาะจะต้องกดออกมาแบบขั้นต่ำ100บาททีนี้ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคะเขาก็เลยมีการออกมาแจ้งว่าจะมีการโอนเงินจำนวนนี้ที่คงค้างอยู่คืนให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมแล้วมีเงินคงค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเขาจะโอนคืนให้ในวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะแต่เงื่อนไขมีนิดนึงนะสำหรับคนที่จะได้รับเงินโอนคืนตรงนี้ก็คือจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ต่อเนื่องกันมาก็คือหมายความว่าถ้าเราเคยได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่าแต่พอมาถึงรอบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนแทนนี้เราไม่ได้รับสิทธิ์แล้วถึงแม้ว่าเราจะมีเงินคงค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะคะก็จะไม่ได้รับเงินคืนแต่ถ้าหากว่าเราเคยมีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าแล้วในรอบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนแทนเราก็เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยแล้วมีเงินคงค้างอยู่กลุ่มนี้ถึงจะได้รับเงินคืนในวันที่ 23 ถึง 24 พฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะ โดยช่องทางของการคืนเงินก็คือเขาจะโอนเข้าให้ผ่านบัญชีธนาคารที่เราได้ผูกพร้อมเพย์ไว้ด้วยเลขบัตรประชาชนนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีได้ แต่เคยทำการมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นไว้ ทางภาครัฐเขาก็จะโอนเข้าให้ในบัญชีนั้นนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะมีการทำพร้อมเพย์แล้วก็ผูกบัญชีไว้เรียบร้อยเนื่องจากว่าทางภาครัฐเขาก็มีการโอนเงินเข้าให้หลายๆครั้งที่ผ่านมานะคะ อย่างเช่นล่าสุดเมื่อวันที่ 12 13 14 มีนาคมก็มีการโอนเงินเข้าให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเป็นเงินเพิ่มพิเศษ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นการโอนรอบที่1เนาะในปี 2567 นี้จะโอนทั้งหมด 3 รอบนะคะ รอบที่ 2 จะมีการโอนเข้าให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 12 13 และ 14 มิถุนายน เพราะฉะนั้นนะคะ หลายๆคนก็น่าจะมีอยู่แล้วสำหรับบัญชีพร้อมเพย์แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่มีตอนนี้ก็รีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้ได้เลย จะใช้บัญชีธนาคารไหนก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ